นั่นนี่เราต้องเข้าใจว่าจิตของเราเนี่ย จะรู้ดีนะจะรู้ดีว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรจะเข้าใจอย่างไร อย่ามองข้ามจิตตัวเอง พยายามนั่งดูตัวเองเวลาดูลมหายใจเข้า จิตคิดอะไรก็รู้ลมหายใจออกจิตคิดอะไรก็รู้เดินจิตคิดอะไรก็รู้นั่งจิตคิดอะไรก็รู้ นอนจิตคิดอะไรก็รู้กินจิตพูดคิดนึก เมื่อตามดูจิตตัวเองเนี่ยเป็นสมุทัยก็ดีเป็นอุเบกขาก็ดี เป็นสติก็ดีสมาธิเมื่อเราตามดูจิตตัวเองได้เนี่ยมันจะสนุกมันจะสบาย มันจะวุ่นวายน้อยลง คนทุกวันที่วุ่นวายเนี่ยตามจิตตัวเองไม่ทัน ไม่เข้าใจจิตตัวเองเลยไม่เคยรู้จักจิตตัวเองเลย ว่ามีกิเลสมากน้อยทุกข์สุขยังไงไม่เคยมองตัวเองเห็นเลย ถ้ายิ่งไม่ปฏิบัติก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลย จึงจำเป็นต้องมามองดูตัวเองด้วยการปฏิบัติธรรม ชาวโลกเขาก็เอาจิตไปนะ ไม่ใช่ไปอยู่ชาวโลกแล้วไม่ต้องพึ่งจิตนะ ชาวโลกก็ต้องพึ่งจิต ต้องพึ่งจิตตัวเองเหมือนกัน ตนเป็นที่พึ่งของตนเหมือนกันถ้าไม่มีตนเป็นที่พึ่งก็หาความสุขไม่ได้เหมือนกันบางคนคิดอะไรไม่ออกก็ทำลายตัวเองเหมือนกัน ทำลายลูกทำลายเมียเหมือนกันทำลายสังคมเหมือนกันเพราะจิตมันทำลายก็มีเนี่ย ไอ้ที่ไปฆ่าเขาไป ฆ่าลูกฆ่าเมียไปฆ่าคนโน้นคนนี้ไอ้ที่ไปปีนตึกโดดตึกมันจิตมันไม่ดีหมดเลย เพราะเขาควบคุมจิตเขาไม่อยู่ จิตไปลักขโมยเขาตัวมันก็ต้องไปลักจิตไปโกงเขาจิตกายมันก็ต้องไปโกง มันก็กลายว่าควบคุมจิตไม่ได้อะไรมันก็เสียที่จิตหมดเลย ฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นที่จิตของเราให้เป็นสติ เป็นสมาธิ เป็นปัญญาอย่างนั้น อันนี้เราก็ถือว่าเราได้ มาประชุมพร้อมกันในสังคมนี้เป็นสังคมที่มาดูจิตตัวเองมาประพฤติตัวเองให้เข้ากับสังคมที่อยู่อย่างสงบสุข แล้วก็มีการแบ่งปันกันเกื้อกูลกันเป็นการเสียสละกันเป็นสร้างบารมี เหมือนพระพุทธเจ้ายกย่องโพธิสัตว์เป็นผู้ให้ คนยิ่งให้เนี่ยยิ่งเจริญ นะ การให้ยิ่งเจริญการ เบียดเบียนกันไม่เจริญฉะนั้นเราจะสังเกตคนเราเป็นผู้ให้ผู้เสียสละเนี่ย เขาจะมีแต่ความสุขความเจริญในสังคมนั้น ถ้าคนเห็นแก่ตัวไม่ยอมให้ใครเนี่ยมันจะแคบลงไปแคบไปจนหาความสุขทางใจไม่ได้เลยเป็นเพราะเป็นผู้ไม่ให้ ฉะนั้นการให้จะทำให้เกิดความเจริญในสังคมนั้น อย่างมากมาย ที่ว่าข้าวแม้แต่ทัพพีหนึ่งถ้าจะกินเนี่ยเขาก็ต้องให้ทานก่อนสมัยก่อนนะ ก่อนจะกินข้าวต้องให้ทัพพีหนึ่งก็ต้องให้ทาน เพื่อให้ใจเนี่ยมันละความโลภความตระหนี่ เพราะกินไปแล้วเนี่ยถ้าตายแล้วเอาไปไม่ได้ อย่างน้อยที่ให้ทานเพียงทัพพีหนึ่งนั่นถือว่าตายแล้วเอาไปได้ เขามองสัจธรรมเป็นอย่างนั้นนะสมัยก่อนเนี่ย ก่อนจะกินนะต้องให้ทานก่อนจึงต้องตักบาตรทุกวันนะ เพราะถ้าตายแล้วไม่ได้อะไรเลย คนที่ใส่บาตรทุกวันยังยังได้ไป ฉะนั้นจึงว่าการให้ทานเนี่ยถือว่าเป็นการเสียสละอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นสบายใจตัวเองสบายใจเนี่ยถือว่าเป็นโพธิสัตว์เป็นการให้ที่สบายใจ สังคมนั้นจะอยู่เย็นเป็นสุขด้วยการให้กัน และสุดท้ายก็คือการให้กำลังใจกัน ให้สติปัญญากัน แล้วก็ให้เมตตากัน แล้วก็ให้อภัยกัน การให้อภัยเนี่ยดีที่สุด เราจะทำให้เรานอนหลับ การให้อภัยไม่โกรธ โกรธแล้วก็ขอให้ดับไป เกลียดแล้วก็ขอให้หายไปเมื่ออะไรเกิดขึ้นในใจก็ขอให้อภัยให้ดับไป เมื่อจิตของเราอภัยให้ได้หมดแล้วจิตเราจะสบาย แต่คนเราที่ให้อภัยกันไม่ได้ยังโกรธแค้นกันอยู่เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่อมทุกข์ไว้เก็บทุกข์ไว้หาความสุขไม่ได้เพราะให้กันไม่ได้ ฉะนั้นให้สุดท้ายของเราเนี่ยก็คือการให้อภัย ไม่โกรธกันไม่เกลียดกันไม่พยาบาทกันไม่อาฆาตกันใครจะทำอะไรก็ถือว่าเป็นกรรมของเขาใครทำดีเขาได้ดีใครทำไม่ดีเขาก็ทุกข์ใจของเขาเอง ฉะนั้นทำใจเราให้สบายเราก็ได้รับความสุขสบายที่ใจเรา นั้นการให้กำลังใจก็ดีการให้อภัยกันก็ดีถือว่าสังคมนี้ยังรอรับอยู่ แล้วก็ฝึกไว้ให้ได้ จะได้มีความสุขในการเป็นอยู่ซึ่งกันและกัน สุดท้ายนี้ก็ขอ จบ ปฐมนิเทศเรื่องการประชุมในวันนี้ ก็ ครูบาอาจารย์อีกหลายองค์ก็คงจะมาช่วย แสดง ช่วยแนะแนว หรือ เป็น วิทยากรให้แก่ท่านได้รับความรู้ความเข้าใจ ก็ขอให้หลักการประชุมเนี่ยจงตั้งมั่นไว้ด้วยความสามัคคี มาพร้อมกันเลิกพร้อมกันตั้งใจ ร่วมกิจกรรมอย่างเดียวกันจนจบสิ้นและสำเร็จไปด้วย
อันนั้นถึงว่าเราเรามานั่งสมาธิเนี่ยเอ๊ะจะได้อะไร เรามาเดินจงกรมจะได้อะไรใช่ไหมเรามาสวดมนต์ทุกวันจะได้อะไร อ่าสวดมนต์ทุกวันจะได้อะไรก็ยังไม่เห็นอะไรสักอย่าง นั่งมาอะไรก็ยังไม่เห็นสวรรค์เห็นนรกสักทีเงี้ย ไม่ยังไม่เลิกคิดสักทีเงี้ยเดินจงกรมก็เมื่อย เรารู้สึกว่าเราจะไปอยู่กับตรงนี้หมด ความรู้สึกเราจะไปอยู่กับตรงตรงว่า เรายังไม่ได้อะไร เรายังไม่เห็นอะไร ทำไมมันจึงคิดอย่างนี้ก็ปัญญามันยังมันยังไม่สงบ ปัญญามันยังไม่เกิด แต่ถ้าเกิดปัญญามันเกิดปุ๊บมันจะเลยบอกโอ้โหเราได้เยอะเลย อ่าเราได้เยอะเลย เราได้สิ่งที่เราไม่เคยได้เรารู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ เราได้หลายๆอย่างที่เรามาเปลี่ยนอารมณ์จิตใจเราได้ สิ่งที่เราไม่เคยได้ฝึกเราได้ฝึก สิ่งที่เราไม่เคยได้ทำเราได้ทำอ่ะ คนอีกหลายล้านคนไม่ได้ทำอย่างเรา คนอีกหลายล้านคนคนที่บ้านเราอีกหลายคนไม่เคยได้มาสวดมนต์อย่างนี้ มาเดินจงกรมอย่างนี้มานั่งสมาธิอย่างนี้ เขายังไม่เคยมาทดสอบไม่เคยมาลิ้มรสอย่างนี้ เราจะรู้สึกเออเราได้ ถ้าไปเปรียบเทียบกับคนไม่ได้เรารู้สึกว่าเราได้ เหมือนกับเราเราจนนะฮะเราจนเราไปไปอยู่คนมีรู้สึกว่าโหเขามีจัง เรารู้สึกเราด้อยเลยเราด้อยเขามีโน่นเขามีโน่นมีนี่รู้สึกเราเราด้อย อืมพออยู่คนรวยเราจะด้อยหรือไปอยู่ไอ้คนขี้เหร่ไปอยู่คนสวยเราจะด้อย ใช่ไหมแหมมันสวยจังเรามันไม่สวยรู้สึกไม่อยากไปเดินคู่กับมันแล้วมันมันสวยกับเราไง หรือถ้าไปไปเทียบกับคนฉลาดรู้สึกว่าแหมเขาฉลาดกับเรา เรามันโง่เขา เรามันขี้เหร่กับเขาเขาสวยกับเราเราจนกับเขาเขารวยกับเราอะไรเงี้ย ไอ้นั่นหมายถึงว่าเราไปไปมีข้อเปรียบเทียบ แต่ข้อเปรียบเทียบกันไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นข้อเปรียบเทียบอย่างนั้นก็ดี ทำให้เราถ้าคนมีปัญญาปุ๊บนี่จะคิดพัฒนาเลยเขารวยได้ เมื่อก่อนเขาคงอาจเขารวยได้เราก็รวยได้ เขาเขาโง่เขาฉลาดได้เราก็ฉลาดได้ เขาสวยได้เราก็สวยได้ ถ้าสวยได้นี่โยมคงแย้งใช่ไหมมันจะสวยได้ไงมันต้องสวยมันจะเกิดใช่ไหมแต่จริงสวยได้ อ่าไอ้ความสวยนี่มันไม่ใช่ไม่อยู่ที่รูปร่างหน้าตา วันนั้นอาตมาไปเจอนางงาม ไปทำบุญไปเจอนางงาม ประเทศไทยอ่ะเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวนางงามจะมาเราบอกดูนางงามไปเป็นไงเพราะมันหลายปีมันคงเป็นนางงอมแล้วล่ะ พอสุดพอมาแล้วมันงอมจริงไอ้คนที่อยู่นั่นน่ะไม่เป็นนางงามสวยกว่าตั้งเยอะ ไอ้คนเจ้าของบ้านสวยกว่าก็ตั้งเยอะไอ้คนเจ้าของบ้านไม่สวยหรอกแต่ความเป็นคนมีศีลธรรมคนที่เป็นคนมีสกุลความเป็นผู้ดีเขาดูงามกว่า เพราะนางงามมันตกรุ่นไปแล้ว มันไม่งามแล้วมันฉุมาแล้วอ่ะ มาเป็น เป็น เป็นหมูร้อยโลมาแล้วอ่ะ ฮะ เพราะนั้นจึงว่า สิ่งที่เราเราเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกเราจะมีข้อเปรียบเทียบ ถ้าเราเปรียบเทียบตรงนี้ไม่ได้เราก็จะมีจุดเปรียบเทียบที่ว่า ถ้าเราจนนะฮะ เราก็รู้สึกไปเทียบกับคนรวยเรารู้สึกจะจนใหญ่เลย แต่พอรู้สึกเราเราไปเราไปเที่ยวเดินดูตามสลัม หรือโดนตามฟุตบาทตามอะไรเห็นคนจนอยู่ตามนั้น คนที่เขา หาเช้ากินค่ำโอ้โห เขาจนกับเราอีกนะ มาดูเราโอ้เรานี่สบายนะ โอ้เรา เรานี่เรียนอย่างนี้ อยู่อย่างนี้เราดีกับเขาต้องเยอะ เขานั้นไม่มีโอกาสจะเรียนหนังสือ ไม่มีใครส่งเสริมไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเงินไม่มีอยู่โอ้เราสบายกว่าเถอะนี่นี่เราเราอยู่ในขั้นที่ว่า อย่างเรานี่ไม่ลำบากแหละ อย่างเรานี่ไม่จนแล้วไม่ลำบากแล้วไปดูที่คนอื่นเขาไม่ได้เรียนหนังสือเราก็ไม่ใช่โง่กว่าเขาแล้ว เพราะนั้นพอเราไปเปรียบเทียบกับไอ้คนอีกประเภทหนึ่งเหมือนเราไปอยู่กับคนที่มันดำกว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราขาวขึ้นตั้งเยอะอย่างเงี้ย เราจะไปอยู่เราดำจะไปอยู่ใกล้คนขาวเรารู้สึกเราดำอ่ะ ข้อเปรียบเทียบมันทำให้เรามีกำลังใจได้แต่เราจะไปลด เราลดตัวตนลดทิฏฐิมานะ แต่ทำให้เรามีกำลังใจมีมานะที่จะทำ ทำให้ถึงจุดที่มันดี ไม่ใช่ไปเปรียบเทียบแล้วเราก็หงอไปหมดเลยไม่เอาแล้ว ท้อถอยไปหมดโหพระเขามาอยู่ตั้งนานเขาอดได้สิ แม่ชีเขามาบวชตั้งนานเขาเดินจงกรมได้อดทนได้เราเลยเปรียบเทียบเราก็ กลัวใหญ่เลยคนนี้ ที่จริงไม่ใช่หรอก แม่ชีเมื่อก่อนก็เหมือนอย่างพวกเราก็มาวันแรกก็กลัวอย่างนี้แหละ หิวอย่างเงี้ยอดทนอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่นานๆมันก็กลายเป็นคนเก่า เหมือนกันฮะพระบางองค์มาใหม่ๆก็กลัว บางคนไม่กล้าบวชที่นี่ไปบวชที่อื่น กลัวอดข้าวมื้อเดียวไม่ได้กลัวอดบุหรี่ไม่ได้ กลัวอดนอนไม่ได้โหตื่นตั้งตีสามครึ่งใครจะทนไหว ฉันก็ฉันมื้อเดียว ไปอยู่วัดอื่นดีกว่า ไอ้ที่ได้นะมันคือไม่ได้ ไอ้เสียสละนั่นคือได้ คนรวยของพระพุทธเจ้าไม่ใช่รวยเงินรวยทองคนรวยของพระพุทธเจ้าคือคนเป็นผู้ให้ผู้เสียสละนะคนรวย
นั่นนี่เราต้องเข้าใจว่าจิตของเราเนี่ย จะรู้ดีนะจะรู้ดีว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรจะเข้าใจอย่างไร อย่ามองข้ามจิตตัวเอง พยายามนั่งดูตัวเองเวลาดูลมหายใจเข้า จิตคิดอะไรก็รู้ลมหายใจออกจิตคิดอะไรก็รู้เดินจิตคิดอะไรก็รู้นั่งจิตคิดอะไรก็รู้ นอนจิตคิดอะไรก็รู้กินจิตพูดคิดนึกเมื่อตามดูจิตตัวเองเนี่ยเป็นสมุทัยก็ดีเป็นอุเบกขาก็ดี เป็นสติก็ดีสมาธิเมื่อเราตามดูจิตตัวเองได้เนี่ยมันจะสนุกมันจะสบาย มันจะวุ่นวายน้อยลง คนทุกวันที่วุ่นวายเนี่ยตามจิตตัวเองไม่ทัน ไม่เข้าใจจิตตัวเองเลยไม่เคยรู้จักจิตตัวเองเลย ว่ามีกิเลสมากน้อยทุกข์สุขยังไงไม่เคยมองตัวเองเห็นเลย ถ้ายิ่งไม่ปฏิบัติก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลย จึงจำเป็นต้องมามองดูตัวเองด้วยการปฏิบัติธรรม ชาวโลกเขาก็เอาจิตไปนะ ไม่ใช่ไปอยู่ชาวโลกแล้วไม่ต้องพึ่งจิตนะ ชาวโลกก็ต้องพึ่งจิต ต้องพึ่งจิตตัวเองเหมือนกัน ตนเป็นที่พึ่งของตนเหมือนกันถ้าไม่มีตนเป็นที่พึ่งก็หาความสุขไม่ได้เหมือนกันบางคนคิดอะไรไม่ออกก็ทำลายตัวเองเหมือนกัน ทำลายลูกทำลายเมียเหมือนกันทำลายสังคมเหมือนกันเพราะจิตมันทำลายก็มีเนี่ย ไอ้ที่ไปฆ่าเขาไป ฆ่าลูกฆ่าเมียไปฆ่าคนโน้นคนนี้ไอ้ที่ไปปีนตึกโดดตึกมันจิตมันไม่ดีหมดเลย เพราะเขาควบคุมจิตเขาไม่อยู่ จิตไปลักขโมยเขาตัวมันก็ต้องไปลักจิตไปโกงเขาจิตกายมันก็ต้องไปโกง มันก็กลายว่าควบคุมจิตไม่ได้อะไรมันก็เสียที่จิตหมดเลย ฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นที่จิตของเราให้เป็นสติ เป็นสมาธิ เป็นปัญญาอย่างนั้น อันนี้เราก็ถือว่าเราได้ มาประชุมพร้อมกันในสังคมนี้เป็นสังคมที่มาดูจิตตัวเองมาประพฤติตัวเองให้เข้ากับสังคมที่อยู่อย่างสงบสุข แล้วก็มีการแบ่งปันกันเกื้อกูลกันเป็นการเสียสละกันเป็นสร้างบารมี เหมือนพระพุทธเจ้ายกย่องโพธิสัตว์เป็นผู้ให้ คนยิ่งให้เนี่ยยิ่งเจริญ นะ การให้ยิ่งเจริญการ เบียดเบียนกันไม่เจริญฉะนั้นเราจะสังเกตคนเราเป็นผู้ให้ผู้เสียสละเนี่ย เขาจะมีแต่ความสุขความเจริญในสังคมนั้น ถ้าคนเห็นแก่ตัวไม่ยอมให้ใครเนี่ยมันจะแคบลงไปแคบไปจนหาความสุขทางใจไม่ได้เลยเป็นเพราะเป็นผู้ไม่ให้ ฉะนั้นการให้จะทำให้เกิดความเจริญในสังคมนั้น อย่างมากมาย ที่ว่าข้าวแม้แต่ทัพพีหนึ่งถ้าจะกินเนี่ยเขาก็ต้องให้ทานก่อนสมัยก่อนนะ ก่อนจะกินข้าวต้องให้ทัพพีหนึ่งก็ต้องให้ทาน เพื่อให้ใจเนี่ยมันละความโลภความตระหนี่ เพราะกินไปแล้วเนี่ยถ้าตายแล้วเอาไปไม่ได้ อย่างน้อยที่ให้ทานเพียงทัพพีหนึ่งนั่นถือว่าตายแล้วเอาไปได้ เขามองสัจธรรมเป็นอย่างนั้นนะสมัยก่อนเนี่ย ก่อนจะกินนะต้องให้ทานก่อนจึงต้องตักบาตรทุกวันนะ เพราะถ้าตายแล้วไม่ได้อะไรเลย คนที่ใส่บาตรทุกวันยังยังได้ไป ฉะนั้นจึงว่าการให้ทานเนี่ยถือว่าเป็นการเสียสละอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นสบายใจตัวเองสบายใจเนี่ยถือว่าเป็นโพธิสัตว์เป็นการให้ที่สบายใจ สังคมนั้นจะอยู่เย็นเป็นสุขด้วยการให้กัน และสุดท้ายก็คือการให้กำลังใจกัน ให้สติปัญญากัน แล้วก็ให้เมตตากัน แล้วก็ให้อภัยกัน การให้อภัยเนี่ยดีที่สุด เราจะทำให้เรานอนหลับ การให้อภัยไม่โกรธ โกรธแล้วก็ขอให้ดับไป เกลียดแล้วก็ขอให้หายไปเมื่ออะไรเกิดขึ้นในใจก็ขอให้อภัยให้ดับไป เมื่อจิตของเราอภัยให้ได้หมดแล้วจิตเราจะสบาย แต่คนเราที่ให้อภัยกันไม่ได้ยังโกรธแค้นกันอยู่เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่อมทุกข์ไว้เก็บทุกข์ไว้หาความสุขไม่ได้เพราะให้กันไม่ได้ ฉะนั้นให้สุดท้ายของเราเนี่ยก็คือการให้อภัย ไม่โกรธกันไม่เกลียดกันไม่พยาบาทกันไม่อาฆาตกันใครจะทำอะไรก็ถือว่าเป็นกรรมของเขาใครทำดีเขาได้ดีใครทำไม่ดีเขาก็ทุกข์ใจของเขาเอง ฉะนั้นทำใจเรา